ใช่เหรอ
ครับ
คุณเก่งเกินเหรอคะ
อะไรนะครับ
เดี๋ยวคุณเก่งเกินเหรอคุณเก่งเหรอ
ใช่ครับ อืมเดี๋ยวผมโดนอวยไง
ขอดูบัตรประชาชนหน่อยได้ไหมคุณดูโกหกอ่ะ
อะไรนะครับ
ขอดูบัตรประชาชนได้ไหม
บัตรประชาชนเหรอครับ
อืม
ผมเพิ่งมาเมืองนี้เองอะเดี๋ยวครับ
ก็ดูได้ไหมล่ะ
ยังไม่ได้ไปที่นี่เลยครับอำเภออะ
ได้ไหมคะได้ไหมขอดูได้ไหม
อะไรนะครับ
ขอดูบัตรประชาชนหน่อยได้ไหมคะ หนุ่มหนุ่มติด
ไม่ต่างด้าวเดี๋ยวครับ
ก็ขอดูได้ไหมล่ะ
ลักลอบเข้ามาเดี๋ยวครับมันมีแต่บัตรปลอมมาดูไหมบัตรปลอมอะ
ได้ไหมคะได้ไหม
เออมีแต่บัตรปลอมครับดูไหม
ดู
มันบัตรปลอมนะครับมันไม่ใช่ชื่อผมนะผมต่างด้าวเดี๋ยว
อืม ครับ ครับรู้แล้ว
อันนี้เดี๋ยวหลอดจะหมดหรือเปล่าครับต้องไปรีกินข้าวอะไรหรือเปล่า
เร็วๆได้ไหมคะได้ไหมได้ไหมขอดูบัตรประชาชนได้ไหม คุณอย่าเปลี่ยนเรื่องดี
เอ้ยฮัลโหลฮัลโหลครับพี่ชายพี่ชาย ขอดูบัตรประชาชนได้ไหมครับ
ไม่ขอดูของคุณน่ะ
อ๋อ โอเคครับไม่มีอะไรแล้วครับ โอ้ยจีบสาวอะไรน้องโอ้โห
เร็วๆเร็ว
โอเคครับโอเคโอเค มาครับขอดูบัตรประชาชนหน่อยครับ
อะไรนะครับ
ขอดูบัตรประชาชนหน่อยครับ
ๆไม่ใช่ค่ะไม่ได้ขอดูไปเลยค่ะ
อะไรนะคุณนะครับเนี่ย
โอ้
โอ้โหคุณนะครับเนี่ย
ไม่เห็นเหรอครับผมกดให้ดูเมื่อกี้
ทากะเหรอ
ไม่ใช่ครับอันนี้มันบัตรปลอมครับ
หรอ
ใช่ครับ
สูง178
อะไรนะครับ
เกิดวันที่6อืม บัตรปลอมเหรอคะแล้ว คนไปแอบอ้างชื่อเขาได้ไง
ผมไม่นี่ดิผมมันพวกแอบอ้างอะดิครับ
โหคุณก็เฮี้ยอยู่นะคะเนี่ย
ผมอยากผม ชื่อทากะโอ้โหใจนะครับชื่อทากะมันเท่ดีครับผมไม่ได้อยากแอบอ้างชื่อเขาไง
อ๋อคือคุณเป็นต่างด้าวแต่ก็อยากเป็นหนุ่มเกาหลีถูกไหมทากะ
ใช่ครับใช่จริงๆผมจริงๆผมชื่อเนี่ยครับเดี๋ยวผมโพสต์ทวิตให้ดู
ญี่ปุ่นเกาหลีญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้ เสือร้ายตัน
เดี๋ยวผมจุดในทวิตให้ดูครับ
ได้
เนี่ยครับเห็นไหมอันเนี้ยจริงๆเนี่ยอันเนี้ยคือชื่อผมเลย
โชคกท
ใช่ครับ
กทนี่คืออะไรกรุงเทพช่างอย่างนี้เหรอ
โอ้โหครับ
อันนี้คุณจะถือเคียวมา
กทกระทงครับ
กระทง
ใช่ครับ ผมเป็นเด็กเก็บกระทงนะครับช่วงอันเนี้ย
ตลกเหรอคะอันนี้ติดตลกเหรอ
เอาไม่ตลกครับผมไปเก็บกระทงมาจริงครับ ผมหาตังค์ไงครับช่วงนั้นอะ ไม่มีตังค์ซื้อข้าวอะครับผมเลยไปเก็บกระทง
แล้วคุณกินอะไรอะถ้าคุณไม่มีข้าวกินคุณรู้ไหมว่าเมื่อวานอะเราใช้ชีวิตแบบว่าลำเค็ญมาก
ใช่ครับผมกินพวกดอกกระโดนนะครับ
คือเราเหลือตังค์ 100 บาทสุดท้ายเราต้องไปไล่ขอคนอื่น
โอ้โหแต่ผู้หญิงของ่ายอยู่แล้วครับ
ไม่ได้เลย
ผู้ชายขอกัน มีแต่ต่อยครับ
คือรถก็อยู่พาวตังจะพาวก็ไม่มีคุณคิดดูแล้วกัน
ก็ดีแล้วคุณจะมีตังค์ซื้อเบ็ดไหมครับเนี่ยเอา
ไม่มีขอได้ไหมล่ะ อุ๊ย
เราชนอะไรหรือเปล่าครับอ๋อน่าจะชนแหละ
เอ้า ขอโทษนะคะ
โอ้เลี้ยวผิดเลนนะครับเนี่ยโอ้โห
ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะหนูขับแย่
โอ้พี่มีตังค์ให้ผมเปล่าวะโอ้โหรถผมพังด้วยเนี่ย
อะไรน้องชายอ่ะมานี่มานี่น้องชายมานี่มา ไหนๆก็แต่งตัวละแต่งตัวยังแต่งตัวนี่ละเอง
หุยเขาโคตรหล่อเลย
เอาเท่าไหร่
ครับพี่
โหโคตรป๋
พี่ให้เท่าไหร่อะครับ
เต้นให้ดูได้ไหมอ่ะเต้นให้ดูได้ไหม
า
ไม่หรอครับ
เออเต้นให้ดูได้ปะ
ได้ได้ครับได้ครับ
พี่เป็นคนที่ไหนคะเนี่ย
คนทุกที่ครับผม
อันนี้นำ
ตลกเหรอคะสักหมัดไหม
อันนี้ไอ้นี่ป่ะครับคนนำออกกำลังกายป่ะหมู่บ้าน
ใช่ครับผม
สมองจะเต็ม
ตามหมู่บ้านมาครับ
นักแข่งมาราธอนครับ
เออว่ะ ไม่ต้องทำไง
อ๋ออันนี้คือใช่เลยปะ
คุณสมองเราจะเต็มต้องทำยังไงอะ
อะไรนะครับ
โอ้โหโอ้โหเลขอะไรครับสุดหล่อ
769ครับผม
อ่ะเอาไปพาวนะครับ
สมองเต็มต้องทำยังไง
ขอบคุณครับ
อันนี้ครับเดี๋ยวผมพาไป
ไปไหนคะ คุณจะพาไปไหนอะ
พาไปกินในเนี่ยครับ Energy
มันต้องกินที่ไหน
เนี่ยครับ มันกินได้ทุกที่เลยครับ แต่ข้าวอะต้องกินที่จุดพักแซนด์วิชอะ
อืมคุณขับรถได้เหี้ยมากคือคุณชนทุกคนไปหมดเลยอะคุณไปขอโทษเขาด้วย
ไม่ครับมอ ครับมอไซค์แบบโอ้โห ไม่มอไซค์ขอโทษครับสุดหล่อ
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เอาดีคุณชนเขาแล้วคุณก็ไปว่าเขาอีก
ก็ได้มารถเล็กต้องหลบ
เราอุตส่าห์คิดว่าคุณเป็นคนดี
รถใหญ่ แต่ผมดีแค่บางคนครับ
เช่นคนไหนคะ
นะครับ เป็นเด็กกทครับ
โอ้ย สัตว์เอ้ย
นะครับคุณวิ่งไปซื้อตรงตู้แดงตรงนะครับ Energy Drink อะ
มีอยู่
เอ้ากิน
มี มันกินได้เลยเหรอ
กินเลยครับ แต่แป๊บนึงนะครับผมเพิ่งเห็นหลอดข้าวตัวเอง รอผมแป๊บนึงนะครับ
คุณจะไปไหน
ไปนะครับ
เราอยู่คนเดียวไม่ได้
ครับ ฉีดยาไหมครับ
โอ้เยี่ยมพระเยี่ยมพระอินทร์ครับแป๊บเดียว หมอครับเดี๋ยวผมจะไปเยี่ยมพระอินทร์ครับ
ใช่เหรอครับ
โหนอนเตียง
ฝาก
ให้ผมช่วย
50 บาท
ฉีดยาฉีดนี่ผมด้วย
ผมช่วยไหม
ทำไมอ่ะคนนี้เขาเป็นไรอ่ะ ไม่ดีหรอ
เอาหมอแหลมเหรอ เอาหมอแหลมเหรอหมอ
หมอทำงานเหนื่อยไหมคะ
ไม่แน่เลยครับเจอเคสแบบนี้ชื่นใจ
โอ้โหหมอแหลมเหรอ
ฟาร์มเหนื่อยไหมครับเนี่ย
นอนไงอะมันล็อกอยู่อะนอนไงอะ
ไม่เหนื่อยอะไรครับ
รวยรวยรวยเรียงครับรวยเรียง
ถ้าจะนอนเตียงต้องทำยังไงหรอคะ
ด้วยนะครับนี่ครับตรงนี้ครับ
ผม โหลพี่มันพี่
อุ๊ย
ขอบคุณครับเตียงนู้นก็ว่างครับน่ะ
ก็อยากนอนเตียงนี้อะค่ะ ให้คนขยับไปหน่อยมันแคบเนี่ยจะล่วงละ
โห ได้ครับแป๊บนึงครับ มันห้ามลุกก็เดี๋ยวครับเขาไม่ให้ลุกอ่ะ
โอ้โห ไม่เสียสละเลยนะ
ไม่เป็นไรครับ มาก่อนได้ก่อน เตียงนี้มันนุ่มมันเดี๋ยวครับผมนอนในเตียงเนี่ย
โอ้ยใกล้ตายยังคะเนี่ย
ยังครับ คุณผมขอข้าวได้ไหมครับ
อ้าว
ผมจะตาย ลืมซื้อ
แล้วคุณเอามาให้เราหมดเลยเหรอ
อะไรนะครับ
คุณเอามาให้เราหมดเลยเหรอ
เปล่าครับ ผมไม่ได้ให้ครับนายกให้ไง
ก็คุณซื้อให้เราหมดเลยเหรอ
มาครับ อันนี้เนี่ยเอานี่ไปครับอันนี้ไป
อะไรอะ
เอาเบ็ดไปครับเบ็ด
เอาเหยื่อด้วยไหมได้ไหม
ค่ะ
ครับเหยื่ออยู่นี่ครับอยู่ตรงนี้
ต้องมาเป็น safe zone นะครับไม่สามารถขโมยได้หรือเปล่า
ขโมยไม่ได้
เนี่ยกดซื้อแล้วครับเหยื่อ
พี่ ขอ
อันไหนอะคะ
ไออันละ10
เลข
อ๋อ
บาทครับ
ต้องซื้อกี่อัน
6117ครับพี่
50ครับ50
ขอบคุณครับพี่พี่ชื่ออะไรครับ
มีตังค์ถึงไหมเนี่ย อายนะถ้ามีไม่ถึงอะ
ลินเหรอพี่ ผมชื่อแจ็ค ขอบคุณนะพี่
โอเค เรียบร้อย คุณว่าเรา
ต้องแล้วเหมือนได้ยินเสียงวิ่งเข้าไป
ตกปลาไม่เก่ง
พี่
นะครับโอ้ตกง่ายครับลองตกดู
ฉีดให้เพื่อนผมหน่อยดิ คนเนี้ย
เราตกปลาไม่เก่งแต่ว่า
ครับ มา
ฮัลโหลใครโทรมาวะ
คือเรากดไม่ทันคุณว่าเราจะตกได้กี่ตัวจาก 50
โหล พี่ทาโกะพี่ทา
จาก 50
โทรผิดเบอร์
โกะจะไปทำไหนต่อ
น่าจะได้ 48
เอาไหนบอกชื่อโชคไงคะ
พี่
อ๋อผมบอกผมเกมชื่อเขามาครับคนที่ชื่อ
พี่
อ๋อ
ชื่ออะไร
ทากุอ่ะจริงๆผมชื่อโชค
โชคกอ
โอ้แล้วพี่
พี่ชื่ออะไร
ทอ
โชคไปไหนนะพี่พี่โชคไปไหนนะ
ครับ แป๊บนึงนะ
พี่โชคไปไหนต่อครับพี่
ไปฟาร์มน้องแหมไอซิก
อะไรนะพี่
รวย
เสียงใครอะ
รวยรวยพี่โชค
โลก โอ้โหเดี๋ยว
ผมชื่อแจ็ค
ฉีดยาครับฉีดยา
เดี๋ยวไว้เจอกันพี่
พี่แจ็คพี่ดาวสวัสดีครับโอ้พี่ป้าสวัสดีครับพี่โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ขยัน
มีเสียงคุ้นๆเนาะ
เจอครับพี่โชค
ฟาร์มจัดอะ
คือพี่ขยันอะคือรู้เว้ยพี่ชื่ออะไรคนเนี้ย
จริงครับพี่ผมจะไปตกปลาแล้วครับ เอ้ารถเราคันไหนนะผมลืม
ไม่รู้ค่ะลืมเหมือนกันรถคุณคันไหนอะคุณ
โอเคคันนี้ครับ
กระทง
ก็เหมือนกันไปทั้งเมืองครับตอนนี้
นั่นแหละค่ะเอามั่วๆไปเถอะ
เฮ้ยเขาห้ามเอาขับรถมั่วนะครับรู้ไหม
จริงเหรอ
มันปรับแพงนะครับ
หูมอไซค์เหมือนกันทุกคันเลยอะ
ใช่ครับก็พยายามแยกกันแล้วกันนะครับ